สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผม บุญนำโชคมีข่าวดีมาฝาก พอดีเนี่ย หลังจากที่มือเลขออกเนี่ยทั้งบุญนำโชคนะครับ ไปตามหาบ่าวเซียง ตามจังใดกับพ่อจักเพิ่นไปไสครับ จักไปนอนหน้าเนี่ย หรือว่าไปย่างเลาะบ้านล่ะครับ ผมไปหากาแฟกินว่าสั่น มื้อวานก็ไปตามหา มือเลขออกไปตามหา มื้อนี้เนี่ยอยู่ซื่อ ทางบ่าวเซียงนี่ย่างมาหาบุญนำโชค ก็เลยได้โอกาส สัมภาษณ์บ่าวเซียง เดี๋ยวสิเป็นจังใดว่าเพิ่นสิมีตัวเลขแนวทางให้ทาง FC บ่เนี่ย บุญนำโชคก็จะพา FC ไปเบิ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะครับผมเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปครับผม เดี๋ยวไป ฟังจากปากบ่าวเซียงกันเลยครับผม เอาบ่าวเซียง
สวัสดีครับ
ครับผม เป็นจังใดล่ะ ไอ้ย่างไปอยู่ไปไสเนี่ย เลาะไปไสเนี่ยมือนึงเนี่ย
อ้อมบ้าน
อ้อมบ้าน
ครับ
อย่าว่าแตาอ้อมบ้าน อ้อมไปฮอดหมู่บ้านอื่น เพราะว่าพุ่นไปตามทั้ง อิหยังบ้านหนองปักแวนพุ่นน่ะ ก็บ่เห็นมื้อวานนี่ ว่าเลขออกนี่ไปตามเราดิไปตามบ่าวเซียงเราดิเลขออกน่ะ ขี่หาเลาะว่าสั่น เป็นจังไดเลขที่บอกไอ้เบิ่งหนึงอ่ะจำได้บ่งวดเบิ่งหนึงอ่ะจำได้บ่
จำได้
บอกตัวใดแน่เอา
03 57 15
แล้วก็วิ่ง6แม่นบ่
วิ่ง6
เนี่ยเอาจับไว้ จับให้ FC เบิ่งดูนี่ เอาเดี๋ยวจับให้ก็ได้นี่แหละครับ นี่แหละครับคือตัวเลขที่บ่าวเซียงบอกผมมื้อนั้น 0330 1551 7557ตัววิ่งคือ6ทางบุญนำโชคก็ยังได้บอกอยู่เอ้าให้0330ให้57เป็นหยังคือให้ไปแลน6เนาะบาดนี้ยังเงืดแทน FC อยู่ที่สิซื้อจังใดวะ บาดนี้ตัวเน้นให้ตัวเน้นคือให้เน้น03ว่าซั่น กับ57 57นี่เกือบถือครับผมผิดไปแต้มเดียว แลน6นี่เข้าเต็มๆ03เข้าเต็มๆนี่แหละครับ โอ้ตอนนี้ย่างไปไสก็บ่ได้ดังแห้ง กาแฟก็ได้มีคนส่งให้กินเด้พุ่นน่ะเดี๋ยว <laughs> บุญนำโชคสิให้เบิ่ง พูนน่ะ กินซื้อกาแฟซองแดงมาให้กิน บริการเต็มที่กาแฟก็ได้ส่งให้กิน โอ้ บาดนี้สิเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่บัดนี้
เปลี่ยน
สิได้เปลี่ยนเนาะ แต่งตัวหล่อๆงามๆตัวบัดนี้
ไปลงปลาตัวมื้อนี้มันลงปลาแหวงใต้พู้น
อยู่ไส
ทางหน้าบอกว่าหน่อยมันดงปอ
โอ้เพิ่นลงป่า
เออ
บาดนี้ทางบ่าวเซียง สิไปลงป่านำเพิ่นบ่
ไปลง
สิโอ้สิไปลงแล้วเตรียมของเตรียมหยังไป
เตรียมแล้ว
เตรียมแล้ว ใส่หยังแน่จับปลาหรือว่าจับมือเปล่าเลย
จับมือเป่า
จับมือเปล่า
เออ
การจับมือเปล่านี่มันบ่ได้ เรื่องง่ายๆเด้ครับ FC เรามีคาถาหยังบ่ครับทางบ่าวเซียง มีบ่ มีคาถาการจับปลาหยังบ่ที่ให้จับได้หลายจับได้หมานหยังสิ
มี
มีอยู่
อืม
เป็นคาถาหยัง
โอ้บักเขือคืน
ฮะ
<coughs> เอาบักเขือคืนยัดใส่ของ
เอาบะเขือคืนยัดใส่ของ
ครับ
โอ้
ห้วยใดห้วยนั่นตายหมดปลา
เอาบะเขือคืน <laughs> โอ้ย บุญนำโชคก็ นี่ได้บัดนี้ <laughs>
อืม
เอาบักเขือคืน ไผสนใจทั้ง FC สนใจก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับผมเอาบักเขือคืนยัดใส่ของก่อนสิไปลงป่าครับ ห้วยใดห้วยนั่นเต็มคลองบ่
เต็มคลอง
โอ้ เป็นจังซั่น เอา กะสิบ่ได้เว้าหยังหลายกะสิมาถามเรื่องเลขเรื่องหยังของบ่าวเซียงล่ะ สิได้บ่รบกวนเพิ่นเพิ่นสิไปลงป่าว่าซั่น คันไปซ่ากะผู้อื่นกะสิ วานเอาเบิดก่อน มาเว้าถึงตัวเลขบาดนี้ เป็นจังใดสำหรับงวดนี้ งวดวันที่1ข้างหน้าเนี่ย เป็นตาได้โตดีโตเด็ดบ่
นอนฝันก่อน
โอ้สิไปนอนฝันก่อน
อืม
แล้วปกติฝันตอนไหนบ่นี่
ยามมื้อคืน
<laughs> รู้อยู่ยัง <laughs> นอนฝันยามมื้อคืน บาดนี้เลขงวดหน้าเนี่ยที่ทางบ่าวเซียง จะเอามาปล่อยให้ทาง FC เนี่ย ได้ไปเป็นแนวทางหรือว่าไปซื้อไปพิจารณาเนี่ย เป็นเลขมาตราใส
นี่มาแต่เมืองผี
อ๋อ ก็คือจะเอาเลขจากเมืองผีคือเก่า
ครับ
คือจังหวัด03
ครับ
แล้วจะลงไปเมืองผีนี่มันมีวันเวลาไปบ่
ก็เวลาเรานอนหลับ
แล้วต้องเป็นวันนั้นวันนี้บ่
บ่
ทุกวันไปได้เลย
ครับ
หรือคันไปวันพระนี่สิคิวก็บ่ทางบุญนำโชคว่า
แม่น
โอ้สิไปวันพระ
ครับ
สิไปวันพระติเอา มื้อนี้ มื้อนี้ อีกจักมื้อละค่อยสิเป็นวันพระเนาะบัดนี้ทางบุญนำโชคจะได้มาตามตัวเลขของบ่าวเซียง คิดว่า กะสิอีกบ่โดนแม่นบ่ครับค่อยสิได้ตัวเลขจากบ่าวเซียงนี่
ครับ
เอาบาดนี้ การลงไปเมืองผีเนี่ย ฝันอย่างเดียวบ่หรือว่าต้องมีการท่องคาถาท่องหยังบ่
ฝันอย่างเดียว
ฝันอย่างเดียวเลย
อืม
ก็คือหลับไปแล้วก็ลงไปเมืองผีทันที
เออ
คือปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยถ่าอยู่พุ่นแล้ว
เออ
ถ่าอยู่พุ่นพร้อมที่สิบอกเลข เฮ็ดปากยุ่งสิบอก จังสิบอก พร้อมที่สิบอกเลขแล้ว
เออ
ถ่าวันพระ เพื่อสิให้มัน เลขมันเค็งนะครับให้เลขมัน เหยียบไว้แล้วว่าสันเถาะ เพื่อสิลงไปเอาตัวเลข สำหรับงวดนี่ให้ตามง่ายๆนะเด้อให้บุญนำโชคได้ตามง่ายๆนะ เพราะว่าทาง FC เนี่ย เพิ่นถ่าอยู่ เพิ่นถ่าอยู่บอกว่า อย่าลืม ตัวเลขบ่าวเซียงเด้อว่าซั่นดิโทรมาบอกตอนนี้เป็นคนดังแล้วดิ รู้โตบ่
บ่รู้
บ่รู้โต
สิลงป่าก่อนป่าเพิ่นท่าอยู่ห้วยพู้น
เอา โอ้สิไปลงป่าก่อน
เออ หมดละร้อย
เดี๋ยว กาแฟกินเบิดไปนั่นน่ะ
ยัง
เอากินให้มันเบิด แซ่บบ่
อืม
คันแซ่บเดี๋ยวทาง FC สิ ซื้อมาให้อีก
ถืกบ่ละงวดที่แล้วหว่างหนึ่ง เพิ่นถืกบ่เลขก็ให้ไป
เอาทาง FC เพิ่นก็ถืกแล้วเนาะบ่ถืกเพิ่นสิให้มาตามซั่นบ่เนาะ เอา ทางสันทางบุญนำโชคก็จะบ่รบกวนทาง บ่าวเซียงแล้วเนาะครับเพราะว่าเพิ่นต้องไปลงป่าว่าซั่น ย่าน ที่ว่าไปลงป่ากันย่านเพิ่นตึกเบิดเดี๋ยวบ่าวเซียงสิบ่ได้เอามาฝากตอน ทาง คุณแม่คุณยายเพิ่นเนาะเอาบ่เป็นหยังสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็ขอบคุณบ่าวเซียงครับผมขอบคุณบ่าวเซียงครับสวัสดีครับผม ครับผม เดี๋ยวทางบุญนำโชคก็จะมาสรุป เรื่องเล่าของบ่าวเซียงเนาะครับผม จากที่บ่าวเซียงเว้ามาเนาะครับผมก็คือตัวเลขเนี่ย ได้แน่นอนครับผมแต่ ต้องถ่าเป็นวันพระครับบ่าวเซียงจะลงไปเอาตัวเลขเนี่ยอยู่ที่เมืองผีเนี่ยเป็นวันพระ เพราะว่าปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยถ่าเพิ่นอยู่แล้วที่เมืองผี ทึ่งบ่าวเซียงเนี่ย เพิ่นฟ้าวไปลงป่าครับ อยู่ทางอีกหมู่บ้านหนึ่งมีการลงป่าบ่าวเซียงก็จะได้ไป เตรียมแหเตรียมหยังไปลงป่าย่านคนลงเบิดก่อนนะสิได้เอามาให้ทางคุณพ่อคุณแม่คุณยายของบ่าวเซียงนะครับได้ เอาไว้เฮ็ดกินเนาะครับ บุญนำโชคก็เลยบ่ได้เขี่ยวเพิ่นว่าต้องได้เลข หรือว่าบ่ได้อีหยังจังใด แต่เพิ่นบอกว่าได้แน่นอนครับผม วันพระเมืองผีเปิด เพิ่นจะลงไปเอาตัวเลขมาฝากทาง FC แน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่ติดตามบุญนำโชคจนจบ มีข่าวสารหยัง บุญนำโชคจะเอามาแจ้งเร่งด่วนตลอดนะครับผมฝากติดตามบุญนำโชคไว้นำเด้อครับผม จังใดคลิปนี้กะบ่มีหยังแล้วครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ